สวัสดีครับจะต้องคิวแสนดีครับ วันนี้ไต่มอเตอร์นะครับ งานเร่งครับงานเร่ง
งานเล่นจะไปเกี่ยวข้าว
จะไปเกี่ยวข้าวแล้วครับ
เกี่ยวข้าวห้องประทุม ห้อง ห้องยี่จี้
<laughs> เนี่ย
อารมณ์อะไรน็อตโอ้ยอะไร
ตะบงแล้วเกี่ยวไต่ตอนเมื่อวานครับ นี่ครับไต่ตอนเมื่อวาน อันนี้ยังเต็กมอเตอร์เต็กระบบอยู่ครับ พร้อมไต่ครับ พร้อมไม่ยกขึ้นวันนี้เลยครับ นี่ครับ เตียโดมเตียโดม เพิ่งกินข้าวเสร็จมา ทำมอเตอร์ มาเต็กมอเตอร์เลย
เนี่ยอะไรน็อตเวียงไหน มันมันจะเป็นกี่
อันนี้มอเตอร์รุ่นใหม่ครับมอเตอร์รุ่นใหม่ เนี่ยครับ เหล็กล้วนครับเหล็กล้วน เหล็กหนามากเลยครับ
ไหนมอเตอร์รุ่นเก่าเหรอ
มอเตอร์รุ่นเก่ายังไม่ตามนะมั้ง
อยู่ไหนครับเต้ยมันกัด
มอเตอร์รุ่นใหม่
นี่
นี่ครับ
รุ่นใหม่รุ่นใหม่ มือนิดหน่อยครับ
น่านอตเวียจบน็อตเบอร์เอ้ยไม่นะ น่าดู อะไร
ต่อไปมาดูเตียโดมทำมอเตอร์ครับ
อะไรอดินเหรอ
คนนี้เก่งทุกอย่างครับคนนี้เก่งทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่างครับ <laughs> นี่ครับทำได้ทุกอย่าง
เมาก็ได้
ต่อ
กระเบือไปยานเรือรบ
นอนนอนตื่นตาหน่อยครับ
นอนตื่นสายก็ได้อย่างนี้
ตื่น ตื่นตาตาไปหน่อยครับ กินกินข้าวก็อึดอัด
เออ
กินข้าวไปด้วยดูหนังไปด้วย ได้อารมณ์ดี <laughs> นั่นแหละ
นั่น
ไอ้ ดม
ทำงานก็ฉายเลย
นะทีหน้าเข้าไปซอยลูกได้ ไม่แน่ใจว่าน็อตมันเป็นอะไรวะ
นี่ครับ
นี่วะ
มอเตอร์ใหม่เอี่ยมเลยครับ ต้องกัดนิดหน่อยครับกัดนิดหน่อยก็ใส่ได้เอาขึ้นได้เลย
ขัดไว้เขาพ่นสี
ตรงใน ตรงใน
วันทีป่ะ
อืม
ไหน มีเว้ยเรื่องมอดน้อยว่าแต่มอดเนาะ
มอเตอร์มอเตอร์มีสามอันครับมอเตอร์ มอเตอร์มีสามอันครับอันนี้อันหนึ่งครับอันนู้นอันหนึ่ง
มันโตตลาดตลอดอยู่ที่
อยู่ตรงนี้อันหนึ่งครับนี่
มาโตนาเลยแล้วมีโรยเพอะครับ
นี่ นี่ก็ขัดเรียบร้อยครับนี่ขัดเรียบร้อยมอเตอร์นี้ขัดเรียบร้อยครับ พอพอเอาขึ้นครับพอเอาขึ้น
ทาง ทางเต้าเรียนกับมันเต้าเรียนนะมันน้อง
นี่ครับ พร้อมยกขึ้นครับ
เยี่ยน็อตอยู่ตรงไหนวะพี่โดม ตัวนี้มือ
มอเตอร์นี่ก็อันใหม่เอี่ยมนะครับนี่เหล็กเหล็กตั้งตั้งมอเตอร์เลยครับ
ไม่ได้ไปปรีฟันเลยวะ
นี่ก็ยังขัดอยู่ครับขัด
ไปฟันขยะยงโอ้ย
เอออย่าปนาดีม
โอ้บารุนตาดูนี่ไงนอตราดิกิดอกนี่ดอก เอ้ย นอตราดูเนี่ยนอตรากัน มันจะจ่อจะมานี่สิ นนนี่บ่
กัดกัดได้แจ่มเลยครับ และสะอาดปิ้งเลยครับ
ดูสิเลยย
ไหนเลขไหน
ผมรู้ว่าน็อตเวสตันอนาเมนน็อตเวียนี่ให้งงในเนี่ยเลย
เอาเอาแปรงขัดเลยครับงานนี้
ตรงนี้ นี่ถ้าถ้าจับสิ่งโอ้
จะอาดบทจดเลยครับ
จับจับท่อ
แปรงปันให้มอเตอร์ป่ะ
อืม
<laughs> มอเตอร์ แม่แปรงฟันหลายวัน แปรงฟันให้หน่อย
สาม ใบโตอยู่ ดู
มาดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับ ดูดูดูตอนไต่มอเตอร์ครับ